คุณผู้ชายคนไหนนะคะที่เจอกับปัญหาน้องชายไม่สู้นกเขาไม่ขันหลั่งเร็วล่มปากอ่าวนะคะก็ลองทบทวนดูนะคะว่าคุณมีพฤติกรรมการบริโภคแบบไหนนะคะถ้าหากว่าชอบบริโภคอาหารต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหาร
One, two, three, come on!
6 อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนขึ้นเตียงทำกิจกรรมถ้าอยากอึดทนนานค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะผู้ชายคะคุณเคยเจอกับปัญหาน้องชายไม่สู้นกเขาไม่ขันหรือล่มปากอ่าวบ้างหรือเปล่าคะพอทำกิจกรรมไปสักพักหนึ่งน้องชายก็รู้สึกงัวเงียง่วงนอนไม่ไปต่อกับคุณค่ะนั่นมันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะรับประทานอาหารต่างๆเหล่านี้เข้าไปหรือเปล่าก่อนที่จะขึ้นเตียงทำกิจกรรมนะคะมี6อาหารที่คุณควรจะเลี่ยงก่อนที่จะขึ้นเตียงทำกิจกรรมค่ะเพื่อให้น้องชายของคุณนะคะอึดทนนานค่ะมีอาหารอะไรบ้างที่ควรจะหลีกเลี่ยงมาฟังกันค่ะ1ค่ะกาแฟ ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ดื่มกาแฟต่างน้ำเลยนะคะดื่มกาแฟแทนน้ำเลยอันนี้ต้องระวังนะคะการดื่มกาแฟมากๆบ่อยๆไม่ค่อยเป็นมิตรกับต่อมหมวกไตสักเท่าไหร่ค่ะเมื่อต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติก็จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมาทีนี้ฮอร์โมนตัวนี้ล่ะค่ะมันจะไปมีผลต่อฮอร์โมนเพศชายทำให้ฮอร์โมนเพศชายทำงานผิดปกติทีนี้ความอึดความทนของคุณก็จะน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ2ค่ะการรับประทานอาหารมันอาหารทอดอาหารมันนะคะแน่นอนค่ะในนั้นนะคะจะมีปริมาณน้ำมันสูงนะคะซึ่งไขมันนี้นะคะก็จะไปอุดตันเส้นเลือดต่างๆในร่างกายทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นไม่ดีค่ะและเมื่ออวัยวะเพศของคุณขาดเลือดไปเลี้ยงบ่อยๆก็ทำให้อวัยวะเพศของคุณนะคะทำงานผิดปกติขาดความอึดขาดความทนค่ะและอาจจะส่งผลไปถึงการผลิตสเปิร์มของคุณด้วยทำให้ถุงอัณฑะของคุณผลิตสเปิร์มได้ไม่มีคุณภาพค่ะ3นะคะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะการดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้คุณนะคะรู้สึกผ่อนคลาย ช่างฉอเราะนะคะแล้วก็ทำให้อารมณ์นั้นพุ่งพล่านมากขึ้น ถ้าดื่มในปริมาณที่พอดีนะคะมันก็จะดีค่ะแต่ถ้าคุณดื่มในปริมาณที่มากเกินไปนะคะจนควบคุมสติไม่อยู่ส่งผลทำให้น้องชายของคุณไม่สู้นกเขาไม่ขันค่ะ4นะคะอาหารและเครื่องดื่มที่เขียนว่า sugar free ก็คืออาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลค่ะแต่ใส่สารทดแทนความหวานลงไปแทนเช่นใส่แอสปาร์แตมค่ะซึ่งสารตัวนี้นะคะจะส่งผลต่อการมีเซ็กโดยตรงเลยค่ะกินแล้วจะรู้สึกปวดหัวซึมเศร้าตื่นตระหนกนอนไม่ค่อยหลับมีผลต่อการผลิตโดปามีนค่ะซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับเซ็กโดยตรงค่ะ5ค่ะอาหารกระป๋องอาหารกระป๋องนะคะไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องซุปกระป๋องหรือแม้กระทั่งทูน่ากระป๋องนะคะอาหารกระป๋องนะคะจะมีโซเดียมปริมาณสูงค่ะแต่ว่ามีโพแทสเซียมในปริมาณต่ำนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะไปลดการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะ แล้วก็ยังทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูง ถ้าอยากมีเซ็กที่แข็งแรงก็อย่ารับประทานอาหารกระป๋องมากเกินไปค่ะ 6 ค่ะ ชีสนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากนมวัวค่ะ สกัดมาจากไขมันในนมวัวค่ะ ซึ่งมักจะทำมาจากนมของวัวที่ถูกเลี้ยงด้วยการอัดฮอร์โมน แล้วก็สารกระตุ้นต่างๆ จะส่งผลกระทบต่ออารมณ์แล้วก็ปัญหาทางเพศต่างๆค่ะ ถ้าหากว่าชอบนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็ควรจะเลือกเป็นชีสแบบออร์แกนิกค่ะ และนี่นะคะก็คือ 6 อาหารนะคะ ที่คุณผู้ชายควรจะหลีกเลี่ยงก่อนขึ้นเตียงทำกิจกรรมค่ะ คุณผู้ชายคนไหนนะคะ ที่เจอกับปัญหาน้องชายไม่สู้ นกเขาไม่ขัน หลั่งเร็วล่มปากอ่าวนะคะ ก็ลองทบทวนดูนะคะ ว่าคุณมีพฤติกรรมการบริโภคแบบไหนนะคะ ถ้าหากว่าชอบบริโภคอาหารต่างๆที่กล่าวมานี้เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทอด อาหารมัน อาหารกระป๋องนะคะ ชีสนะคะ หรือแม้กระทั่งอาหารที่เป็น sugar free อาหาร diet ต่างๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อสุขภาพที่ดีก็ไม่ควรบริโภคเลยดีกว่าค่ะ ไม่เฉพาะเวลาก่อนที่จะขึ้นเตียงนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย